บอส
อืม
หนูจะไปเที่ยวอัมพวา
นะ เที่ยวบ่อยแล้วเนี่ย สบายเลยปะ
จะไปตกกุ้งด้วย
ไอ้ตอนได้เยอะนะกำลังอยากกินกุ้งเลย
แต่หนูยังไม่มีอุปกรณ์ไปตกเลยอะ
คือว่าเอ้าแล้วของนี่เอาไปเอาไปเอาไปไหนหมด
ก็เพื่อนหนูอะมันเห็นว่ามันสวย ก็เลยขอซื้อต่อ หนูก็เลยขายหมดเลย
อ๋อขายขายได้หมดแล้วนะ แต่จะใช้ไม่มี
ประมาณนั้นแหละ ประมาณนั้นแหละ
ตีหน้าเศร้าก่อน
บอส บอสมีปะ
ตีหน้าเศร้าๆก่อน
บอสมีปะ
ตีหน้าเศร้าๆก่อนดิ เออเดี๋ยวพอได้เห็นใจ
ตีหน้า
ตกลงว่าจะไปตกกุ้งไม่มีเอาแล้วคันมียัง
คันยังเหลือ
อ๋อคันไม่ขายไปด้วยนะ
ไม่ขาย
อยากได้
ลอก
รอกไปตกกุ้งที่อัมพวาครับกุ้งแม่น้ำใช่ไหมนี่เลยโต๊ะโดเรมอนสักอย่าง
ตกกุ้ง
นี่ ตั้งใจนึกเลย วีแบท พิกบู ชื่อลอกนะครับชื่อชื่อหมา นี่ สี่ลูกปืนกันน้ำเค็มย้ายแขนซ้ายขวาได้เก็บสายได้เยอะมากจะบอกว่านี่เห็นไหมดู spool ของรอกเบอร์ห้าร้อยอ่าอะไรจะเวอร์วางขนาดนี้เอาไปตกวางคงได้เลยเนี่ย นะสีลูกปืนสแตนเลส one way อย่างอื่นก็ไม่มีอะไรน้ำหนักรอกเบามากนะรู้สึกจะแค่ร้อยเจ็ดสิบกรัมมั้ง นะ พลังเบรกหกจุดห้ากิโล นี่ diameter เขาลงมาโอ้โหเราเลยเก็บสายได้เยอะมากนี่ลองไปหมุนดูว่า ลื่นปลื้นลื่นปลื้นหรือเปล่า
เออ เล็กดีด้วย เบาด้วยบอส สวยด้วย
อืม
เท่าไหร่อะบอส
ห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทกันแล้วกัน
โอ้ยพูดจริงมะเนี่ย
เองเนี่ย
ห้าเก้าเก้านะ
เออเพื่อนเล่นเหมือ
นี่ ไปแล้วนะ
ไอ้ เอา
เจอกัน เดี๋ยวกุ้งมาฝาก